น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไม่ตกขบวน
ไม่ตกขบว
อยู่กับแอนอาริรัตน์เล็กจุลาค่ะ
น แตงชุลีพรแก้วเฉลิมค่ะ
แต่วันนี้เราใส่เสื้อมาเป็นแบบว่าตัดกับสีฉากด้วยนะ
อ่า
ดูเป็นลูกกวาดยังไงไม่รู้นะ
ลึกกว่า
<laughs> ใครอยากอมบ้างยกมือขึ้น
เออ ไม่มีเลย
แอะ
<laughs>
ไม่มีใครอยากอมเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าเรื่องราวของไม่ตกขบวนนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวบนโลกโซเชียลเช่นเคยนะคะ สนุกสนานเช่นเคย แล้วก็ไม่ตกขบวนเช่นเคยนะคะแต่สำหรับใครที่ตกขบวนในขบวนแรก
ค่ะ อืม
สามารถดูรีรันได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมรีรันได้ในวันถัดไปเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกานะคะ หรือว่า
อืม
หลังรอบวันทันเหตุการณ์นั่นเอง
ใช่แล้ว แล้วถ้าดูไม่ทันตอนรีรันอีกรอบนึงเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน
ตกขบวนอีก <laughs>
channel ของ YouTube ได้นะคะ
ค่ะ
เสิร์ชคำว่าไม่ตกขบวน News วัน
อืม
เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของเราก็ได้ไม่ตกขบวนภาษาไทย
ค่ะ
เข้าไปก็จะเจอกับพวกเรา
ใช่ ค่ะ
อยู่ในนั้นแหละ
เป็นรูปภาพอะ
อยู่ใน <laughs> ใช่
อยู่ในนั้นแหละ เป็นรูปภาพนิ่งๆอะค่ะคุณผู้ชม
อยู่ในนั้นแหละเป็นรูปภาพอืม
แต่ว่ามีเวลาว่างเราก็จะเข้าไปทักทายพูดคุยกันเช่นเคยนะคะอ่ะทักทายกันเข้ามา
ใช่ ค่ะ
แล้วก็อยากจะมีกิจกรรมดีๆเหมือนกันนะสำหรับใครที่มีไอเดียดีๆ กิจกรรมดีๆที่อยากจะให้พวกเรานะทีมงานไม่ตกขบวนเนี่ย
อืม
มาร่วมสนุกกับคุณผู้ชมเนี่ยก็แนะนำเข้ามาได้ทางแฟนเพจนะคะ
ค่ะ
จะได้มีอะไรที่มันมีปฏิสัมพันธ์สื่อสาร
<chuckles>
ถึงกันบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ดูกันหน้าจออะเนาะอ่ะมาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะคะ
อา ค่ะ
กับไม่ตกขบวนในวันนี้ค่ะ ไปเริ่มกันที่เรื่องราวแรก อันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายค่ะคุณผู้ชม
อืม
เอ่อเขาจะมีการชงกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อยาไวอากราค่ะ ที่สหรัฐนั่นเองเขาบอกว่าการซื้อไวอากราเนี่ยควรที่จะต้องได้รับการอนุมัติจากภรรยาก่อน
ค่ะ อืม
อ่าภรรยานี่คือผบ.ทบ.ในบ้านเนี่ย
ทำไมอะ
ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
Hays Code ของ Hays Code อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ โดยทางด้านของแมรี่ลูมาเซียนค่ะ สสหญิงของสหรัฐเคนทักกี้นะคะ ได้เสนอร่างกฎหมายใหม่ว่าด้วยข้อกฎหมาย ให้ผู้ชายที่หาซื้อยาช่วยการแข็งตัวของอวัยวะเพศ อย่างไวอากราเซียลิส หรือว่าเลวิสตาเนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับหนังสืออนุญาตจากภรรยาก่อนนะคะ จึงจะสามารถออกใบสั่งยาเพื่อไปหาซื้อยาเหล่านี้ได้
ค่ะ
เพราะว่าที่มองอย่างเงี้ยพี่มองว่าแสดงว่าภรรยาเนี่ยต้องรู้ไงว่าสามีของตัวเราเนี่ยแข็งไม่แข็ง <laughs> จำเป็นต้องใช้หรือไม่อ่าก็เลยบอกว่าเอ๊ะควรที่จะได้รับอนุญาตจากภรรยาก่อนนั่นเองนะคะแต่เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยค่ะระบุให้คุณผู้ชายเนี่ยจำเป็นต้องไปพบแพทย์ก่อนนะสองครั้งแล้วก็สาบานด้วยน้องแตง
อา อืม
ว่าจะใช้ยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนี้เฉพาะคู่สมรสของตนเองเท่านั้น
ค่ะ
ห้ามไปใช้กับคนอื่นนะคะ <laughs> คนอื่นจะเหี่ยวช่างมัน <laughs> ของเมียนี่ไม่ได้
<chuckles> อา
นะ อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าร่างฉบับนี้เป็นการประท้วงกฎหมายจำกัดการทำแท้งที่เพิ่งประกาศไปใช้ก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งมีข้อกำหนดให้ผู้หญิงนั้นต้องปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทำแท้งอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าถ้าผู้ชายแข็งพร่ำเพรื่อนี่ก็ไปเรื่อยๆไง
ค่ะ <chuckles>
นะมันก็เลยจะทำให้มีปัญหาเรื่องการท้องก่อนวัยอันควรหรือว่าเป็นการปัญหาเรื่องการทำแท้งตามมานั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ อืม
แต่อย่างไรก็ตามเธอยอมรับเหมือนกันนะว่าร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกในสภา
ค่ะ
รวมถึงคุณผู้ชายบางคนเนี่ยที่ฟังข่าวเราตอนนี้ ต่อต้านแน่ๆเลยอ่ะไม่เห็นด้วย
<chuckles> เออ
<laughs> นะก็อย่างไรก็ตามก็รอดูกันต่อไปนะว่าทางด้านของสหรัฐจะ
ค่ะ ผ่านกฎหมายนี้ไหมอืม
ผ่านร่างนี้หรือเปล่าเออ มองมาที่บ้านเราตอนนี้ก็มีการสู้กันเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญเหมือนกันเนาะ
<chuckles>
ก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไร
คือจริง ๆ เรื่องเนี้ยตังว่ามันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบร่วมกันน่ะคือถ้าแบบมีภรรยาอยู่แล้ว
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าสมมุติว่า เฮ้ย เราหาความสุขนอกบ้าน หรืออะไรเงี้ย ป้องกันตัวเองดีกว่า
ค่ะ
คืออย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนอะ โดยเฉพาะภรรยาของเราเองอะ
อืม
<chuckles> เข้าใจใช่เปล่า
เออ
<chuckles> อา มาดูกันที่การทดลองเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าจะกินไวอากร้าก็ต้องปรึกษา
อนุมัติ
ก่อนใช่ไหมจากคุณภรรยา
อืม
อันนี้เขาบอกว่าผู้ชายที่มีลูกยาก อยากจะมีลูกเนี่ย
ค่ะ
เขามีเป็นผลวิจัย เป็นการวิจัยตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Micro โฟร์ฮันเดรด Matrix นะคะ ซึ่งจะทำให้ ผู้ที่มีลูกยากเนี่ย สามารถที่จะเป็นวิธีที่จะ
แก้ปัญหาได้
อ่าแก้ปัญหาในเรื่องของการมีลูกยากหรือว่าเป็นหมัน
อืม อืม
อ่า อันนี้เขาบอกว่าเป็นทีมงานนักวิจัยจาก Sheba Medical Center นะคะ ของประเทศอิสราเอล
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าได้ทดลองอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายกับสมาร์ทโฟนนะคะ ที่มีชื่อว่า Micro โฟร์ฮันเดรด Matrix กับกลุ่มผู้ชายเนี่ยตัวอย่าง สิบ คน ก็อยู่ในระดับที่เป็นหมัน หรือว่ามีลูกยากนั่นเองนะคะ
อืม ระดับสเปิร์มต่ำ
ใช่บอกว่าใช้อุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยทุกวันเป็นระยะเวลา
อืม
หนึ่ง ปี ด้วยการจัดวางอุปกรณ์เนี่ยให้ใกล้กับถุงอัณฑะนะคะ แล้วก็จะส่งตัวอย่างน้ำอสุจิ เพื่อทำการวิเคราะห์ด้านคุณภาพอยู่เสมอ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะส่งกระแสไฟฟ้าเป็นขั้วบวกแบบอ่อนๆนะคะ ไปกระตุ้นสเปิร์ม ซึ่งจะ อ่า ซึ่งมีกระแสไฟขั้วลบอยู่แล้ว
อืม
อ่า ในนั้น แล้วก็จะไปเร่งการผลิตสเปิร์มที่มีคุณภาพได้มากขึ้นนั่นเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
อืม
ทีมงานวิจัยเขาไปทดลองอุปกรณ์ข้างต้นกับหมูตัวผู้
อืม
อ่า ด้วย เอ่อ ที่ด้วยวิธีเดียวกัน
ค่ะ
ก็คือบอกว่ามันพอน่าพอใจสุดๆเลย เพราะว่ามีการผลิตสเปิร์มเพิ่มขึ้น สองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
โอ้ เพราะฉะนั้นครอบครัวท่านใดที่คุณผู้ชายมีปัญหานะคะ
อืม
ที่สเปิร์มไม่แข็งแรง
มีลูกยาก
อ่า อีกหนึ่งตัวช่วยนะคะเรื่องของการช็อตไฟฟ้าแบบใหม่
อืม
แต่อย่าไปเอาไฟบ้าน
ต้องไปอิสราเอลไหมอะ
<chuckles> อย่าไปเอาไฟบ้านช็อตนะ
<chuckles> ช็อตเองตายแล้วแหละ <chuckles> อาจจะตายได้เออ
อันนั้น อันนั้นอาจจะไม่มีสเปิร์มไปตลอดชีวิตเลย <chuckles> เป็นหมันตลอดชีวิตก็ได้อ่า
<chuckles> ค่ะ อ่า
ว่ากันไปด้วยเรื่องของการแพทย์ แล้วก็ยังอยู่กันที่วงการการแพทย์เช่นเคยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะ
อืม
เขาบอกว่ามีการคิดค้นขวดยาอัจฉริยะที่ดูเวลากินยาครั้งสุดท้ายได้ เพราะว่าปกติบางทีเรากินยา เอ๊ะ ลืม กินไปหรือยังกินไปตอนไหน
กินไปกี่โมง
กินไปกี่โมง
ใช่
โดยเฉพาะผู้สูงวัย
อืม
จะมีปัญหาเรื่องนี้มากทีเดียว
อย่าว่าแต่ผู้สูงวัยเลยค่ะ นี่ก็เป็น
<chuckles> วัยละอ่อนอย่างเราก็เป็นใช่ไหม
<chuckles> ใช่
อ่า ถ้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหานั้นจะหายไปค่ะคุณผู้ชมนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้วงการแพทย์เขามองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้แล้วก็เป็นปัญหาด้วยนะคะ ก็เลยมีความห่วงใยที่จะดูแลผู้ป่วย จึงมีการผลิตบรรจุภัณฑ์สำหรับใส่ยาในรูปแบบใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า The Time Cap นั่นเองนะคะ มีลักษณะเหมือนกับขวดเล็กๆล่ะค่ะ ที่ใช้ใส่ยาเม็ดหรือว่าแคปซูลชนิดต่างๆ โดยบนฝาขวดเนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอตัวเลขดิจิตอลอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะจับเวลาอย่างละเอียดทั้งชั่วโมงและก็นาทีด้วย ซึ่งจะมีการรีเซ็ตเวลาใหม่ทุกครั้งนะคะ ที่ได้มีการเปิดฝาขวด แล้วก็เมื่อปิดฝาขวดยาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง เพื่อที่จะช่วยเตือนผู้ป่วยให้ทราบว่าการทานยาในขวดนี้ครั้งล่าสุดผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว
อืม
เออ ดีนะ ดีนะ โอ้ย ดีมากเลย ถ้าเกิดมาที่นี่ที่ประเทศไทยนี่น่าจะขายได้อยู่นะ เพราะว่าบางที
อืม
เอ่อ พ่อแม่เราเนี้ย บางทีเขาก็ลืม
ค่ะ
เผลอลืมบ่อยๆนะ เรื่องการกินยาถ้ามีขวดยานี้ไปช่วยก็น่าจะเป็นการเตือน
<chuckles> ใช่ อา
และก็กระตุ้นให้กินยาได้ตรงตามเวลาที่หมอสั่งมากขึ้นด้วยนะคะเขาบอกว่าเจ้า
ค่ะ
The Time Cap เนี่ยค่ะ วางจำหน่ายแล้วนะ คู่ละประมาณ เอ่อ ห้าร้อยสี่สิบสอง บาทเท่านั้นเอง
อืม
อ่า ดีดีดี ดีมากทีเดียว
อืม เออ
ซื้อไปให้คุณแม่ใช้ไหม ใช้เอง
<chuckles>
<laughs>
คือจริงๆก็ไม่ ไม่ใช่ค่อย ไม่ใช่คนที่แบบกินยาบ่อยเออ
กินยาประจำอืม
อันนี้น่าจะเหมาะกับผู้ที่ต้องแบบกินยาบ่อย แล้วก็กินเยอะๆอ่ะ
ใช่
จะได้รู้ว่าแบบเรากินไปตอนไหน อันไหนต้องกินตัวไหนอะไรแบบนี้มากกว่าอืม
มีตัวเตือน อืม ปกติบางครอบครัวก็มีลูกหลานเตือนนะคะ แต่ตอนนี้ถ้ามีตัวนี้เข้ามาจะช่วยได้ดีมากอืม
เออได้ได้ อ่ะ เมื่อกี้เป็นขวดยาอัจฉริยะไปแล้ว
ค่ะ
มาที่สหรัฐกันบ้างค่ะ บริษัทยาในสหรัฐนะคะ ผลิตยาสำหรับคนที่อยากบังคับฝัน
อืม
เราเคยฝันแบบว่าเหมือนจริงมากอะแล้วเราแบบ
อืม
คือเหมือนฝันเลอะเทอะอะ คือ
ค่ะเออ
คือเหมือนเราทำอะไรก็ได้ในฝันนี่ใช่ไหม คืออันเนี้ยเจ้ายาตัวเนี้ยนะคะ เขามีชื่อว่า Dream Leaf เขาบอกว่าสรรพคุณเนี่ยทางบริษัทยาเขาอ้างขึ้นมานะคะ ว่ามันทำให้ผู้ใช้ยาเนี่ยสามารถควบคุมความฝันได้
อืม
มีชายคนนึงเขาบอกว่ากินยานี้แล้วได้ผลดี ควบคุมความฝันได้ทั้งหมดเลย แค่คิดว่าจะทำอะไรทุกอย่างในฝันก็เป็นจริง เหาะเหินเดินอากาศ
อ้อ
แวะมาเที่ยวตามเมืองต่างๆก็ได้ นอกจากนี้เขายังสร้างเกาะสุดแฟนตาซีนะคะ แล้วก็ลองขับเครื่องบินด้วย เห็นไหมมันเป็นฝันที่แบบว่า
อ๋ อ ก็คือเขาตั้งว่าอยากจะฝันเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
อ่าใช่
เออ แล้วพอเขานอนหลับจริงก็ฝันจริง
ใช่เป็นเหมือนควบคุมความฝัน
อืม
เขาบอกว่าไอ้เจ้ายาตัวนี้นะคะ
อืม
มีชื่อว่า Dream Leaf เนี่ย ประกอบไปด้วยเม็ดยาสองสี ก็คือเม็ดสีแดงแล้วก็เม็ดสีน้ำเงิน ผู้ใช้ยาเนี่ยต้องกินเม็ดสีน้ำเงินก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยเม็ดสีแดงในอีกสี่ชั่วโมง
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นการไปช่วยเพิ่มกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง ปริมาณ เอ่อ เพิ่มปริมาณเซโรโทนินในร่างกายนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรสารแห่งความสุข
ค่ะ อืม อา
มันจะไปช่วยกระตุ้นสารตัวเนี้ย
ค่ะ
พอเราหลับเนี่ย มันก็จะฝันว่ามีความสุขไง
<chuckles>
ควบคุมฝันได้อย่างนี้
เอ๊ย นึกถึงโดเรม่อนเนาะ
คือ
มันแบบนวัตกรรมมันล้ำมากอะ
<chuckles> ใช่ใช่ แต่ว่าบางทีอย่างที่บอกไว้ว่าคนจะแบบบางทีก็ฝันร้ายฝันดีไง ก็นี้ก็บอกฝันดีไปตลอดเลยอ่า
อืม เลือกที่จะฝันดี
ใช่
อืม
ก็ลองดูละกัน เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่ามีการรีวิวในเว็บไซต์ Amazon กันแล้วทีเดียวที่บอกไปเมื่อ่กี้ว่าแบบสร้างเกาะแฟนตาซีอะไรนั่นแหละ
ใช ค่ะ
อืม เป็นบริษัทยาในสหรัฐใช่
แล้วก็ ขายกันแล้วราคากระปุกละ
ใช่
สี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ หรือประมาณหนึ่งพันหกร้อยบาท
หนึ่งพันหกร้อยบาทอืม
อืม ใครอยากจะควบคุมฝันก็ว่ากันไป แต่เหมือนยานตัวนี้มันเป็นการขายฝันยังไงก็ไม่รู้นะ
มันดูแปลกๆปะ
ฟังๆนะ เออ
ดูแปลกๆเนาะเออ
มันมันเหลือเชื่อ โอ้โฮ
<chuckles>
มนุษย์เราทำได้ขนาดนี้แล้วอะ
เหมือนยากล่อมประสาทอะไรอย่างงี้ปะ
เออนะ
คล้ายๆเหมือนกันเนาะ เราอ่านแล้วก็แปลกๆเหมือนกัน
ใครลองแล้วก็มาบอกแล้วกัน
<chuckles>
แต่เราไม่ลองอะ
รีวิวมา อ่า
อา เรื่องราวต่อไปนี่เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของนักวิจัยค่ะ มีการคิดค้นแผ่นแก้ปวดสำเร็จนะคะ ที่จะช่วยลดอาการปวดเนี่ยได้ดีกว่าการกินยาถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว
อืม
อ่า ไม่ต้องกินยากันแล้ว เพราะว่าการกินยาเยอะๆ อย่างที่หลายคนทราบมันอาจจะไปมีผลกับไต
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็หลายคนกลัวอยู่ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ใช้แผ่นแก้ปวดเนี่ยมาแปะอยู่ภายนอก ไม่เป็นอันตรายกับไตแน่นอนนะคะ
อืม
เขาบอกว่าแผ่นแก้ปวดเนี่ยทำจากโพลิเมอร์คุณภาพเยี่ยมนะคะ
ค่ะ
ใช้ยาไอบูโปรเฟนค่ะ มีฤทธิ์ในการลดอาการปวดเป็นส่วนผสมหลักค่ะ แล้วก็ข้อดีของแผ่นแก้ปวดดังกล่าวเนี่ยช่วยบรรเทาอาการปวดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปวดหลังเรื้อรัง อาการปวดประสาท อาการปวดตามข้อหรือว่าปวดตามกล้ามเนื้อต่างๆ ช่วยลดผลข้างเคียงจากยานั่นเองนะคะ โดยเจ้าแผ่นแก้ปวดเนี่ยค่ะ จะช่วยบรรเทาอาการปวดได้มากถึง สิบ เท่าต่อเนื่อง สิบสอง ชั่วโมงด้วย
อืม
อันนี้ฟังดูน่าจะเป็นจริงได้มากนะ
เออน่าจะได้น่าจะได้อยู่
นะ เพราะว่าอย่างบางทีทุกวันนี้เราก็จะเห็นแผ่นอะไรที่แปะแปะช่วยลดอาการปวดเนี่ยตาเสืออะไรเยอะแยะมากมาย
เกาะเอี๊ยะ <laughs> เกาะเอี๊ยะ เออเกาะเอี๊ยะเกาะเอี๊ยะ
เออ
ก็คงจะคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นแผ่นใสๆใช่ป่ะ
อืม
เออ ก็น่าจะก็น่าจะได้ผลอยู่แหละ
ก็ว่ากันไป นวัตกรรมการแพทย์เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เนาะล้ำมาก
ก็ดีกว่าไอ้ขายฝันเมื่อกี้แหละ
<laughs> ตามไม่ทันเลยทีเดียว
อ่า ปิดท้ายเบรกแรกวันนี้นะคะ ไปดูกับเอ่อคลิปตีลังกาหลังแบบเทพดูแล้วปวดหัวแทนจะเป็นยังไงล่ะ
ค่ะ เขาบอกตีตีแบบ ยี่สิบ รอบต่อเนื่องนะ
นี่พี่ซิโก้กลับชาติมาเกิดอีกรอบนึง แบบว่าพี่ซิโก้สอง
ซิโก้เองแค่รอบเดียว
ยัง <laughs>
เดี๋ยวไปดูนี่น้องแตงต่อเนื่อง ยี่สิบ รอบ
โอ้โหยี่สิบรอบ
อ่าไปดูกันเลยค่ะ
ตายอ่ะมีตาย <laughs>